นะครับ เรามาดูเนาะอันต่อไปใกล้จบแล้วอันนี้เป็นการพิจารณา เป็น เรื่องที่4นะครับก็คือว่า มุม นะ ที่ถูกบิดไป นะฮะอันดับแรกเนี่ยเขาไปดูในเรื่องของมุมนะฮะ ในสมการที่ถูกคำนวณเนี่ยในสมการที่ถูกคำนวณเนี่ยคือมุมที่ถูกบิดไป นะฮะ เนื่องจากว่าอย่างเราบอกแล้วตอนนี้เราดูพิจารณาเฉพาะท่อนที่2คือท่อนทองแดงนะฮะท่อน BC ท่อน BC เนี่ยถ้าปลายทั้งสองข้างเนี่ยมันถูกปล่อยเพราะฉะนั้น มุมที่ถูกคำนวณคือมุมเท่ากับฟี2บวกฟี1นะก็จะสามารถที่จะคำนวณได้ตรงนี้แต่ว่านะครับมุมที่เขากำหนดให้ที่จะต้องไม่เกิน2องศาเนี่ยนะฮะมุมที่เขากำหนดให้เนี่ยคือ เป็นมุมที่ C เนี่ยบิดไปจาก เดิมจากจุดเริ่มต้นเลยตั้งแต่แรก นะฮะ คือเมื่อเทียบกับจุด A เนาะมุมที่ถูกคำนวณเป็นมุมที่ถูกคำนวณเฉพาะในท่อน BC นะฮะ ซึ่ง ในสมการเนี่ยคือค่าของฟี1บวกด้วยฟี2แต่ มุมที่ C เนี่ยถูกบิดไป นะฮะ ที่เท่ากับ2องศาจะต้องไม่เกินเนี่ยนะฮะที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยเป็นมุมที่นะฮะเมื่อเทียบกับ ตัวของเริ่มต้นเลยคือจุด A นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หมายความว่า2องศาเนี่ย นะฮะ เป็นมุมที่ เกิดขึ้นที่หน้าตัด C นะฮะ แล้วก็ไปเทียบกับ ที่ หน้าตัด A ตัวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่หน้าตัด C ไปเทียบกับหน้าตัด A มุมที่เกิดขึ้นที่หน้าตัด C คือมุมฟี2บวกฟี1นะฮะ ส่วนมุมที่หน้าตัด B เนี่ย เกิดขึ้นเท่ากับ ฟี1นะเพราะฉะนั้นฟี2บวกฟี1ลบฟี1ก็คือมุมเท่ากับฟี2ซึ่งมุมตรงเนี้ยที่เขากำหนดให้ว่ามันจะต้องไม่เกินเท่ากับ2องศาหรือว่าพายส่วน90เรเดียล นะครับ แต่ว่าในสมการที่เราคำนวณออกมาได้เนี่ย คือ เราคำนวณสมการ ฟี1ได้ กับคำนวณสมการฟี2บวกฟี1ได้ แต่เราไม่ได้คำนวณสมการฟี2ออกมาได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ในการที่เราจะแทนค่าตัวนี้ออกมาเนี่ยนะฮะฟี2บวกฟี1เนี่ยเราก็จะเอามาจากตัวนี้ นะหรือว่าค่านี้ แล้วก็ลบกับนะฮะฟี1นะซึ่งฟี1เนี่ยเราคำนวณออกมาแล้วในหน้าก่อนหน้านี้ ว่า ฟี1เนี่ย มีค่าเท่ากับก้อนนี้ นะฮะหรือว่าเท่ากับตัวค่าตรงนี้ซึ่ง จับมัน เท่ากับ ตัว2องศาหรือพายส่วน90นะฮะเพราะฉะนั้น นะ จากสมการ ฟี2บวกฟี1แล้วก็ลบด้วยฟี1นะก็จะสามารถที่จะได้สมการตัวนี้ออกมา แก้สมการตัวนี้เพื่อจะคำนวณค่า t ออกมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย t สูงสุด ที่ ท่อนเหล็กเนี่ยจะรับได้โดยที่จะต้องผ่านทั้ง4เงื่อนไขก็จะต้องเป็น เลข4เลขที่เปรียบเทียบกันนะฮะ ค่าไหนต่ำสุดก็จะเป็นค่านั้นเช่น 40,460 แล้วก็ 60,640 แล้วก็นะฮะก่อนหน้านี้ก็คำนวณออกมา2ค่าคือ 35,890 แล้วก็ อะไรค่าวะ อ๋อนี่ 14,074 นะเพราะฉะนั้นก็ค่านี้ต่ำสุดก็จะเป็น torque สูงสุดที่รับได้โดยที่จะไม่ทำอะไรให้อะไรพังเลยนะครับ นะ ต่อไปเนี่ยโจทย์ก็ถามว่า ในข้อนี้ต่อไปเนี่ยโจทย์ก็ถามว่าอะไรวะ ถามว่านะฮะ คำนวณ T ออกมาแล้วนะฮะ torque สูงสุด และมุมที่บิดไปจากเดิมของหน้าตัด B กับหน้าตัด C เมื่อ T เนี่ย ใช้ค่าที่คำนวณได้เนี่ยออกมานะฮะมุมที่บิดไปของหน้าตัด B กับมุมที่บิดไปของหน้าตัด C เนาะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้เจ้ามุมที่บิดไป ของหน้าตัด B ก็คือฟี1นะฮะ ส่วนมุมที่บิดไปของหน้าตัด C ก็คือ ตัวฟี2เนี่ย นะก็คำนวณค่าฟี1กับค่าฟี2ออกมานะฮะจากสมการ นะโดยที่ นะครับฟี1นะก็รู้อยู่แล้ว จากเมื่อกี้เนี่ยนะฮะถูกคำนวณออกมาแล้ว คูณด้วยในตัว t ตัวนี้ก็แทน t เท่ากับ 14,074 ลงไป นะฮะ ส่วน ตัวของ t 2ก็คือค่าตัวนี้ฮะ เนาะ ซึ่งถูกคำนวณออกมาจาก สมการ phi 2บวก phi 1แล้วก็ไปลบ phi 1อีกทีหนึ่ง นะครับก็แทนค่า t ลงไปตรงนี้ก็จะได้ มุมที่หน้าตัด B กับมุมที่หน้าตัด C เมื่อ torque มีค่าสูงสุดมุมที่หน้าตัด B ก็ phi 1มุมที่หน้าตัด C ก็ phi 2นะครับ ไอ้ความหมายของ มุมที่ไม่เกิน2องศาเนี่ยนะเราพูดง่ายๆนะมุมที่ไม่เกิน2องศาก็คือ มุมที่หน้าตัด B ที่เท่ากับ phi 1เนี่ยต้องไม่เกิน2องศา นะฮะมุมที่หน้าตัด C ที่มีค่าเท่ากับ phi 2เนี่ยต้องไม่เกิน2องศานะอันนี้คือความหมาย แต่ในการที่เราจะหา phi 2ได้ นะครับเราไม่สามารถคำนวณ phi 2ได้ออกมาโดยตรงเพราะฉะนั้นเราจะต้อง สิ่งที่เราคำนวณได้คือ phi 1บวก phi 2กับมุม phi 1เพราะฉะนั้นเราจะต้องหามุม phi 2เนี่ยจากการเอา phi 2บวก phi 1แล้วไปลบ phi 1อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น วิธีในการคิดของข้อนี้ ข้อต่อไปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมันก็จะ ตัดไปอีกนะฮะเนาะ ไอเรื่องข้อสอบเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับประมาณสักตัวอย่าง 3.3 หรือตัวอย่าง 3.4 เนี่ยนะส่วนไอเรื่องของกำลังม้าเนี่ยที่จะพูดต่อไปอะไรเดี๋ยวคราวหน้าจะพูดให้ฟังซึ่งเราใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะเรื่องตัวอย่างอันสุดท้ายนะของวันนี้ตัวอย่าง 3.4 นะครับ เป็น ท่อนประกอบอีกแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเอาท่อนประกอบอันนึงนะฮะ เอาวัสดุอันนึงไปยัดใส่ในอันนึงนะคือ มีทองแดงอยู่ข้างนอก แล้วก็เหล็กอยู่ข้างในนะฮะเอาเหล็กไปยัดใส่เข้าไปไว้ในทองแดง โดยที่นะครับ พอยัดเข้าไปแล้วมันกลายเป็นเหล็กตัน เหล็กตันแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเหล็กเนี่ยตันแต่ทองแดงกลวง นะฮะ เส้นผ่านศูนย์กลาง นะฮะอ๋อเหล็กตัวนี้เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ6เซน นะเหล็กข้างในตัวนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง6เซน เอาไปยัดไว้ในทองแดง ทองแดงสามารถรับ torque ได้เท่าครึ่ง ที่เหล็กรับ แสดงว่าสมมุติว่า torque ที่เอาใส่ กับ ทองแดง เท่ากับ10ขอโทษไม่เอาถ้า torque ที่เอาใส่ ท่อทองแดงรับ torque 1.5 เท่าของท่อที่เหล็กรับถ้าเหล็กรับ torque 1ทองแดงจะรับ torque เท่ากับ 1.5 นะฮะประมาณนี้ถ้าเหล็กรับ torque เท่ากับ T ทองแดงจะรับ torque 1.5 T นะความหมายของเขา ให้หาว่า เส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกของทองแดงเป็นเท่าไหร่เนาะไม่ให้มานะฮะไอ้เจ้าทองแดงเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกเป็นเท่าไหร่ และ อันนี้ข้อที่1นะข้อที่2คือไอ้เจ้า T เนี่ย นะฮะสูงสุดที่วัสดุนี้จะรับได้เท่าไหร่ ข้อที่ 3 มุมที่บิดไประหว่างปลายสองข้าง นะฮะมุมที่บิดไประหว่างปลายสองข้าง ถ้า ตัวของแท่งเหล็กที่ประกอบกันเนี่ยยาว 2 เมตรเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะคำถามมี 3 ข้อกำหนดให้ หน่วยแรงเฉือนที่ยอมให้ ของทองแดงเป็น 560 ของเหล็กเป็น 840 นะฮะกำหนดค่า G ของทองแดงมาให้ค่า G ของเหล็กมาให้ อ่ะ อันดับแรกก่อนคืออย่างที่บอกว่า ถ้า เหล็กนะฮะรับ torque เท่ากับ TS เพราะฉะนั้นทองแดง TCU นะฮะมาจากคำว่า copper ก็จะรับ torque เท่ากับ 1.5 TS เนาะ สิ่งที่มีความเหมือนกันในโจทย์ข้อนี้คือ นะฮะ เมื่อบิด ปลายข้างนี้ด้วย torque T ในทิศทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็บิดปลายข้างนี้เนี่ยด้วยทิศ T ในทิศตามเข็มนาฬิกาเนี่ย เหล็กกับทองแดงเนี่ยจะถูกบิดไปด้วยกัน นะฮะ พอเหล็กกับทองแดงถูกบิดไปด้วยกันความสัมพันธ์แรกที่เราจับได้ก็คือ มุมบิดเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือทองแดงเนี่ย มันจะเท่ากัน นะครับโดยที่มุม บิดเนี่ย ที่เกิดขึ้น ที่ทองแดง นะฮะ ก็คือ ตัวของ TL หารด้วย GJ แต่เราจะใช้คุณสมบัติของทองแดงมาคำนวณทั้งหมด มุมบิดนะฮะที่เกิดขึ้นที่เหล็ก คือ TL ส่วน GJ เหมือนกันโดยที่เราจะใช้คุณสมบัติของเหล็กทั้งหมดนะฮะมุม2มุมนี้เนี่ยเท่ากัน ตอนนี้เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มา2อย่างคือ ตัวที่1นะฮะคือ TCU เท่ากับ 1.5 TS อันที่2คือนะฮะ มุมบิด ไม่ว่าจะเป็นของทองแดง หรือเหล็กเนี่ย จะเกิดขึ้นเท่ากัน นะฮะเป็นสมการที่2ในสมการที่2เนี่ย นะฮะ phi CU กับ phi S เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันของ TCU อยู่ หรือใน phi S เนี่ยก็จะมีตัวของฟังก์ชันของ TS อยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะแก้สมการตัวนี้ได้นะจาก phi CU เท่ากับ phi S นะ ก็ นะฮะแทนค่า phi CU กับ phi S ก็จะเป็นสมการนี้ TCU คูณด้วย L ความยาวเท่ากันอยู่ตอนนี้นะฮะหารด้วย GCU กับ JCU นะฮะมีค่าเท่ากับ TS คูณด้วย L L ตัวเดียวกันหารด้วย GS กับ JS จากตรงนี้นะฮะเมื่อเรารู้ว่า TCU มีค่าเท่ากับ 1.5 TS เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันเดียวกันละ 1.5 TS สิ่งที่ต้องการคือถามว่า นี่คือ 1.5 TS สิ่งที่ต้องการเนี่ยเขาถามว่า ค่าของเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกของทองแดงมีค่าเป็นเท่าไหร่นะถ้าเราแทนสมการตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีตัวเดียวๆเนี่ยฮะที่เรา เป็นตัวแปรเนาะเนื่องจากว่าทุกอย่างเนี่ยเรารู้หมด TS ก็ตัดกันไปเนื่องจากว่าเรามีนะความสัมพันธ์ของ TCU กับ TSU โดยที่ TCU เท่ากับ 1.5 TS ก็สามารถจะคำนวณเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกของทองแดงมาได้นะตามคำถามที่ 1 ของเขา คำถามที่ 2 คือ torque สูงสุดที่วัสดุนี้ จะรับได้เป็นเท่าไหร่ นะครับถ้า หน่วยแรงเฉือนที่ยอมให้ของทองแดงเป็น560แล้วก็ของเหล็กเป็น840เนาะตรงนี้เรารู้สมการหน่วยแรงอยู่นะครับว่า นะฮะตัวของ tau max เนี่ยมีค่าเท่ากับ TR หารด้วย J นะเกิดขึ้นที่ขอบนอกสุดเนาะก็มาดูขอบนอกสุดของทองแดงก่อน นะฮะ เมื่อทองแดงเนี่ยมันเป็นตัวของเหล็กกลวงนะฮะก็ใช้สมการ นะว่า ตัวของหน่วยแรง ขอบนอกสุดนะฮะโดยที่ขอบนอกสุดเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเท่ากับ560เมื่อไหร่พัง ก็เอาตัวนี้แทนลงไป นะฮะ แล้วก็ คำนวณค่าของ ตัว นี้ออกมานะฮะโดยที่ติด torque ของ TCU เอาไว้ เนื่องจากเราต้องการรู้ว่าเฮ้ย นะฮะ เมื่อหน่วยแรงเฉือนเนี่ยมันขึ้นไปถึงสูงสุดเนี่ย torque ที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถึงทำให้หน่วยแรงเฉือนเนี่ย เกิดขึ้นสูงสุดได้ค่าต่างๆเรารู้หมดนะฮะเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกภายในนะก็จะคำนวณค่าของ TCU ออกมาได้นะฮะเท่ากับเท่านี้ เหมือนกันนะครับ ในกรณีของเหล็กนะฮะเรารู้ว่าเหล็กเนี่ยเป็นท่อนเหล็กตันเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สมการของท่อนเหล็กตันมาคิดนะครับโดยที่นะฮะ ค่าของ tau max มีค่าเท่ากับ 16 คูณด้วย torque หารด้วย pi d ยกกำลัง 3 แทนค่า j ค่า d อะไรหมดเรียบร้อย นะเราต้องการรู้ว่า TS เนี่ย torque เท่าไหร่ถึงทำให้ตัวเนี้ยมันขึ้นไปถึง 840 ได้คือพังนะก็ 840 ไปแทนก็ปรากฏว่านะ torque ที่จะทำให้เกิดหน่วยแรงถึง 840 ก็คือ torque เท่ากับ 35630 นะครับแต่ นะฮะในสิ่งที่เขากำหนดมาคือเรามีข้อกำหนดอีกอันหนึ่งคือ TCU มีค่าเท่ากับ 1.5 TS นะ TCU มีค่าเท่ากับ 1.5 TS นะฮะ เราก็เอา TCU ที่เราคำนวณได้เนี่ย หารด้วย TS ที่เราคำนวณได้เนี่ยมาหารกันดูนะพอหารกันปรากฏว่ามันได้เท่ากับ 1.41 นะฮะ ซึ่ง มีค่าเท่ากับ ซึ่งมีค่าขอโทษมีค่าน้อยกว่า 1.5 นะฮะ นะมีค่าน้อยกว่า 1.5 แต่ข้อกำหนดของเราคือ TCU เนี่ย จะต้องเท่ากับ 1.5 TS นะฮะ แสดงว่า ในที่นี้ TCU เท่ากับ นะคำนวณออกมานะฮะการคำนวณ2อันนี้เนี่ยคือการคำนวณจากการที่ torque ที่ทำให้เกิดหน่วยแรงเฉือนสูงสุดขึ้นในแต่ละวัสดุนะ50350ส่วน TS เนี่ยคือ35630นะฮะ TCU นะฮะ มีค่าเท่ากับ 1.41 TS ซึ่งโจทย์กำหนดว่า TCU เนี่ยจะต้องเป็น 1.5 TS เนาะ แสดงว่าถ้า เรา ใช้เลขตามนี้มันก็ไม่เกิดเงื่อนไขจริงๆขึ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการให้ TCU มีค่าเท่ากับ 1.5 TS เนี่ย นะฮะ คือ แปลว่า TS จะต้องมีค่าเท่ากับ TCU หารด้วย 1.5 เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ถ้าเราแทนค่า TS ตรงนี้ เท่ากับ 35630 แปลว่า TCU เนี่ย จะ แปลว่า TCU จะมีค่าเท่ากับ 35630 คูณ 1.5 เนาะ3630 คูณ 1.5 ได้เท่าไหร่วะ นะ35630คูณ 1.5 ได้3ขอโทษ53445นะ ถ้าเราใช้ TS เท่ากับ35630นะ TCU จะมีค่า53445ซึ่งมากกว่า50350หรือ แปลว่า ถ้าเป็น5 3 4 4 5อะไรตามที่พูดเนี่ยหน่วยแรงเฉือนที่เกิดขึ้นในทองแดงก็เกิดกว่าค่าที่กำหนดนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ค่านี้คำนวณ ค่าที่เราจะใช้ในการคำนวณคือ TCU เท่ากับ50350นะฮะ เพราะฉะนั้น TS จะมีค่าเท่ากับ50350หารกับ 1.5 ซึ่งมีค่าเท่ากับ33567ซึ่ง33567เนี่ยมีค่าน้อยกว่า35630เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคือนะครับ TCU คือ50350และ TS คือ33567นะอันนี้คือคำตอบที่เราต้องการ อ่ะจบละ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เนาะ torque ที่ทั้งสองตัวจะรับได้ก็คือ ค่าของ50350บวกด้วยไอ้335อะไรเมื่อกี้เนี่ยนะ67อะไรที่ผมคำนวณเนี่ยนะฮะก็ torque ที่ทั้งสองตัวจะรับได้เนาะมุม ที่บิดไปนะครับไม่ว่าจะเป็น phi S หรือ phi CU เนี่ยมีค่าเท่ากันคือ TSL หารด้วย GS คูณด้วย JS หรือ